เฮ้ยสวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอ vlog episode 2ของผมกันด้วยนะครับ หลังจากที่หายไปนานถึง 3 ปี วันนี้เรามีภารกิจพิเศษคือการเฉลยสายรหัสของโครงการ ISM ที่โรงเรียนของผมนะฮะ และจะมีเรื่องสนุกๆฮาๆเยอะแยะรออยู่ มาดูกันว่าเพื่อนๆของผมจะทำอะไรเซอร์ไพรส์กันบ้าง ไปดูกันเลย Let's get started เอาล่ะบัดดี้ วันนี้เราจะไปกินข้าวกินอะไรดีครับ
เราจะไปกินข้าว กินข้าว
เอาล่ะทุกคนเราจะไปกินข้าว
เราจะไปกินข้าว เคยเห็นต้นไม้กินคนไหม
จะเห็นมึงกินกูเนี่ย สุดหล่อทั้งสองท่าน ไอ้ยสุดหล่อหันมาดิ อ้าวไม่ใช่สุดหล่อแล้วเหรอ เป็นสุดเสย สุดเสย สุดเสยกินอะไรครับ สุดเสย อุ้ย กินอะไรดีครับเตอร์
เราจะไปกินข้าว
ข้าวมันไก่ไม่เอาหนังไหมครับ เอาเธอเออไอเอาล่ะจุชันวันนี้ทบกลับมาดีนะฮะ ในแอคหน่อยครับนั่นหนึ่งสองสามไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ EP หนึ่งตอนนี้กี่ปีแล้วฮะ
ตอนนี้ผ่านมาสามสี่ปีแล้วครับ
ห้องอะเว็บ
โอ้ แล้วแล้วคนอื่นหายไปไหนแล้วครับ
ไปโรงเรียนอื่นหมดแล้วครับ
มึงเอาไปซุกไว้ไหนครับ
เว็บ
อ๋อเราเล่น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 
ครับผมแนะนำนะสมาชิกใหม่ของเราบัดดี้
เราจะไปกินข้าว
โปรโมทโปรโมทในผมถ่าย vlog อยู่น่ารักมากคนนี้นะครับ คนนี้แบบนี่ครับตัดเอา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 
แต่ยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
จริงเหรอ
เสร็จแล้ว
จริงเหรอ อยากไปบิ๊กซี
ไปทำไม ไปทำไม
อยากไป อยากไป จะไปกินไก่ KFC
ถามความรู้สึกที่เมื่อกี้หน่อยครับ ชอบชอบไหมครับชอบ
กูเสียวคอเลยอ่ะแม่งขนลุกเลยอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งขนลุกสู้เลย โอ้ขนลุกโว้ผมเดือดวะผมเดือด
หลังจากที่เธอไม่ อาทิตย์ขอพี่จะให้น้อง แล้วก็กล่องนี้อะไรส่วนคุณเอาอะไรมาครับ ขนม ไหนดูหน่อยเตอร์ครับ วันนี้คุณเอาอะไรให้น้องล่ะครับ ลุยวิตตอง อุ้ย
จากแฟน
โอ้โหราคาเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบล้าน แล้วคุณเอาอะไรนะเอาให้น้องรหัสครับ
ขนม แล้วก็ขนม ขนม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 
โอเคครับ โอเค
หวังว่าน้องจะชอบ
มีอะไรให้น้องรหัสครับ
มีผ้าห่มกับหมอนหมอนไม่มี <laughs> ฮ่าฮ่ามีการต้มน้ำ
น้องน้องจะภูมิใจในตัวมึงมาก
แน่นอน
โอเค
ให้ของไปแค่สองครั้ง
โอเคครับอ่าแล้วในของคุณล่ะครับเฮ้ย เป็นเซตนี่หว่า
เพื่อนบอกว่าได้มาสี่ร้อยบาทสองอัน
เราจ่ายเพื่อนยัง
เรียบร้อย
อันนี้ อันนี้ให้ผู้หญิง
ใช่
อันนี้ให้ผู้ชาย น่ารักดีน่ารักดี
เรียบร้อย
โอ้
สวัสดีครับ อ่าเฉลยสายหันแล้ว เราจะลงไปข้างล่างเพื่อให้น้อง
ทำไมอ่ะ
มาแบบว่าแบบว่าครับเออช่วยหน่อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้ไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยสถานีสถานีเฮ้ยไปดิไปดิ
ไปขยับไปขยับไป ตอนเนี้ยยังไม่รู้เลยน้องหน้าตายังไง คิดว่าเราจะเกมในกี่นาทีครับ
ผมให้ครึ่งชั่วโมง
น้องน้องน้องแก น้องแกรู้อะไรเยอะบ้างน้องแก
ไม่รู้อะไรกับสิบห้าเลย ผมเป็นเจ้าของช่องนี้แล้วแต่คุณยังไม่รู้
ไม่แพ้หน้ากูเป็นไงบ้างมึง ปกติดิ โอเค ปกติดิ
สนุกมาก แต่ว่าตอนแรกมันฝนจะตก แต่ว่าตอนนี้
เออใช่ ตอนแรกท้องฟ้านี่คือมาก แต่ตอนเนี้ยแดดจ้าเลยอ่ะ
แดดแรงมาก บรรยากาศข้างหลังคือทุกคนกำลังแลกของกันอยู่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ย
เออแล้วก็โดนแป้งไปหนักมากพี่ก็โดนหนักเหมือนกันน้องๆก็โดนหนักเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเรานัดกินข้าวสายหลัดรวม โอเคบ๊ายบายเอาอยากเห็นเปล่าบีม หลังจากสมรภูมิ
เหลือครับอย่างนี้เลย เรียบร้อย
อุ้ยเชี่ย เอ้ยครับ ผมจะมาสอบถามว่าคุณรู้สึกไงกับงานนี้บ้างครับ
มีแต่คนเล่นฝนหลวงครับ แม่งควันกระโมงไม่ทั่ว
สวัสดีครับรีวิววันนี้หน่อยครับ
เลอะครับเลอะสุด
เลอะเหรอเลอะตัวเลยเหรอ ตูดเลอะเปล่า ตูดเลอะเปล่า ตูดไม่เลอะมาดี ตูดไม่เลอะเป็นไง ระหว่างฉันกับแก ดีเนาะ
โอ้สภาพไม่ต่างกับปีที่แล้วเลย
ไม่ต่างไม่ต่าง
ปีที่แล้วแค่มีตรงกลางและอีตรงนี้ดูแบบเบาบาง อันนี้หนาแต่ไม่มีกลาง
ระหว่างเฮอร์ชี่กับมิสเตอร์บี
ๆ โอ้ยละลายพูดง่ายครับ
ไม่ละลายเลยไม่ละลาย
โอ้โหลองลองดูครับ
เอาแข่งโป๊กเลยฮะละลายอันนี้ละลายละลายเป็นน้ำเลยฮะ เพราะฉะนั้นเราต้อง
ทำไรทำไรทำไรบอกมาดิ
แสดงเป็นตัวตลกในเหมือนเมื่อก่อน
อ่า
อาจจะ
เฮ้ยทำไมไม่เลอะแป้งเลยอ่ะ
อุ้ย นี่แหละเลิฟแป้งของจริงฟูโอ้โหผ่านสปอร์ตแล้วภูมิเป็นไงบ้างครับ
กูสามาอย่างตัวสะอาดทำไมกูกลับมาแบบแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ SoontornG มีของให้ด้วย
อ่ะ
อุ้ย ขอบคุณมากครับ นี่มีกระจังให้ผมทำไมของมึงไม่เลอะเลยวะ กูเพิ่งไปล้างหน้ามา <laughs> เราควรจะทำสิ่งที่มันเหมือนใน EP หนึ่งเว้ย เราต้องทำให้ฟู
ตอนนั้นมันจามเลยกูไม่ได้ตัว entertain ตอนนี้กูแบบ
ตอนนี้มึงเป็นอะไรอะพูดมา
เป็นตัว entertain แต่ตอนนี้จบงานแล้วไม่รู้จะ entertain อะไร
อ๋อ ครั้งที่แล้วได้รับรายได้เท่าไหร่
โดนเฮ้ยเอามารีวิวคนคนที่โดนแป้งเหรอ นี่โดนแป้งน้อยอ่ะ
นะอย่างนี้เป็นคนแก่แล้วไง
คือเมื่อกี้กูโดนแบบกูเหมือนคนแก่แล้วกูกลับไปล้างมันมาหมดแล้ว อ่า มาเล่าดิ มาเล่ามาเล่ามาเล่าสามปีที่ผ่านมา มึงเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้มัน late ไปอีกเนี่ย เพราะว่าบัดดี้ช้าเนี่ยกลายเป็นสิบสามนาทีแล้วบัดดี้ไปแทงไปสิบสามที แทงเป็นไหมปลาไหลอ่ะ ไม่นั่นมันปั่นจิ้งหรีดทำไปสิบสามทีเริ่มเร็ว เร็ว ไม่รู้จักเหรอทำอย่างนี้ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้แทงขาไว้แทงขาอย่างนี้ แล้วก็แทงลงไปใช่เออนั่นแหละหนึ่งสองสามเออหนึ่งเออสองสามสี่ห้าเอาไม่พอเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่พอแล้วอดทน เนี่ยเห็นไหมว่าพวกเรามันรักกันมากเลย เรียกความยุติธรรมให้เพื่อนด้วยอ่ะ ไปนะทีแล้วไปไหนอีกอ่ะบัดดี้เฮ้ยจริง
เป็นไงบ้างทุกคนกับคลิปวิดีโอเฉลยสาระของผมก็ในคลิปอาจจะไม่ได้ถ่ายในทุกช็อตของกิจกรรมนะครับ แต่ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็ขออภัยเป็นอย่างสูงกับมุมกล้องบางฉากที่ไม่เห็นหน้าคนพูดกับเสียงที่มันแตกบ้างแล้วก็ไม่ชัดเจน แต่ถ้าคุณชอบนะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1 sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนี้ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝันดีนะครับ
ฝันดีครับน้อง